กราบสวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เด้อที่เข้ามา มื้อนี้มาอัน อันนี้พี่น้องมากินอัน ขนมเส้นอยู่ร้านอันหญิงแสนแล่นลงท่งพี่น้อง กับอันร้านอันนิชา นิชาชาแนลพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิงบ้าน นี่ลูกสาวเนาะหญิงแสนแล่นลงท่งพี่น้องร้านส้มตำหญิงแสนแล่นลงท่งเดี๋ยวมานั่งกินอยู่ร้านเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง
เชิญค่ะ
ทางอัน ม่าน สร้างอันลูกชิ้นทอดน้ำเพิ่นลูกชิ้นหมูทอดแล้วการ ขนมเส้นร้านนิชาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งร้านนิชาพี่น้อง พาพี่น้องฮะพาไปเบิ่งอัน ฮะพาไปเบิ่งร้านอันขนมเส้นเอา ขนมจีนพี่น้องมาซื้อขนมจีนพี่น้อง นี่ร้านอัน แม่ค้ากับอันนี้ไหว้ไหว้ได้อพี่น้อง นี่น้ำยาพี่น้องน้ำยาขนมเส้น
มวยให้ ขนมจีนหนึ่งชุดจ้า
ปา ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องจูออน สวัสดีน้องตาม สวัสดีน้องตั้มไปรู้โอ้ยเอานี่เอานี่ว่างไปนี่ก่อนพี่น้อง สวัสดีคุณแม่ค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ละ ร้านเพื่อนพี่น้องมีอาหารทะเลพร้อมพี่น้อง มีอาหารทะเลมีอะไรมั่งมาดูกัน เนาะ
เลยค่ะ
ก็จะมีปลาหมึกแห้งพี่น้อง ปลาหมึกท่าโลเนาะนี่ แซ่บอยู่ที่พี่น้องเพราะว่าเคยกินอยู่เพราะว่าอันเขาจะซื้อมาฝากอันนี้ นี่ละมีของอาหารทะเลประมาณนี้ละพี่น้อง ขนมเส้นเพิ่นก็จะเอาไปส่งเทศบาลพี่น้องนี่ปลาฟิโช อันอันริโชรัชโชริโชริโชโอ้ย มึงดู แขนอันอันแขนอ้นต้นอินเต้นอยู่พี่น้อง มาเบิงมาเบิงมาเบิงนะพี่
โอ้
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
อะไรครับผม
ตำอีหยังนั่น
อันตำตีนไก่ครับ
อ๋อตำตีนไก่
แม่นครับแซ่บแซ่บครับ
แมนบอ
ผมหญิงแสนนมโต
เออนั่นหญิงแสนนมโตอีกแล้วแลนลงทงค่ะ
แสนลูกทง
เออเลิศเลิศเก๋ๆนี่ มื้อนี้สิเป็นวันหยุดเนาะวันหยุดวัน holiday
แมนแมนครับวันหยุด วัน holiday ครับลง holiday
ปกติเพิ่นก็สิไปขายหมูพี่น้อง ปกติเพิ่นจะไปขายหมูตามขายหมูอยู่ไส
อยู่หนองไผ่ครับตลาดหนองไผ่ศิลาครับ
เออ อืม บอกแม่ฝากร้านแม่
ฝากร้านนี้ด้วยครับเด้อ
ทางใด
ตำไอ้ตำหมูสดอยู่ตลาดหนองไผ่ศิลาตลาดใหญ่ๆนะครับ
เออ เออ
เป็นตลาดแรกแล้ว
เออ นั่น เป็นตลาดแรงแล้วแม่นบ่
ผู้ขายผู้ขายกันหน้าตาดีดีเนาะครับผู้ขายนี่นะ
เออหน้าตาดี ผู้ขายหน้าตาดีทั้งผู้บ่าวทั้งผู้สาวพี่น้อง ทั้ง
ย่องเจ้าของค่ะ
เออ นั่น ถ้าว่าย่องเจ้าของจักสิไผสิมาย่องเนาะ
อืมย่องจะคล้องคักเนาะ
เออ
มามามาครับมาครับมากินไอ้ตามตีนไก่ครับนะครับเด้อ
โอเค สวัสดีพี่น้อง นี่ม่านสร้างลูกชิ้นทอดนั่งพี่น้อง นี่ร้านลูกสาวนะ หญิงแสนแลนลงทงค่ะ
เชิญค่ะ ฝาก เอฟ ซี ช่องพลอยก็คือ Channel มาอุดหนุนร้านหญิงแสนน้องโตด้วยนะคะ
เออ นั่น อันทอดลูกชิ้นให้ด้วยจ้า
จ้า ลูกชิ้นสีไหมลูกชิ้นหมูสี
มามากินขนมเส้นกันพี่น้องมากินขนมเส้น มาพี่น้องกินขนมเส้นกัน ขนมจีนพี่น้อง ป๊าด มากินขนมจีนขนมเส้นพี่น้อง
กล่องมันไม่ค่อยชัด
มันเบอร์มันบ่
กล้องมันราคามันไม่แพงมันมัน ดูมืด
อ่ะคือยางวนแบบ
หามุม
<laughs> มาพี่น้องกินขนมเส้นน้ำกัน แซ่บพี่น้องยังบ่ได้กินก็แซ่บแล้วน้ำยาเบิ่งแต่น้ำยาก็แซ่บพี่น้อง
ดารามาอีกแล้วนะคะ
อืม พี่น้องมากินขนมเส้น
มาถ่ายทำยูทูบเบอร์ช่องพรก็คือชาแนลค่ะ
มาพี่น้องพี่
บอกไว้เลยร้านนี้มีแต่ดารานะคะ
อืม มีแต่ดารา <laughs>
แล่นลงท่งค่ะส้มตำดาราค่ะ ขนมจีนอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
ขนมจีนน้ำยาปลาหมอนะคะ
แซ่บ
ขอบคุณยูทูบเบอร์ช่องพรก็คือชาแนลด้วยนะคะ
โอเคโอเค
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากติดตามในเด้อพี่น้องเด้อไอช่องพรก็คือ Channel พี่น้องฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้แน่เด้อ
จ้าเป๊ะ
อย่าลืมกด subscribe นำแน่
เป๊ะเวอร์เข้าไปเลยนะคะช่อง
โอเค
YouTube แล้วกด พิมพ์คำว่าพรก็คือวัดชาแนลนะคะ
นี่พี่น้องคำใหญ่ๆเนี่ย
แล้วเราจะได้เจอกันใครกินค่ะแตกเออเลอแซ่บเวอร์จ้า พรก็คือ
พี่น้อง ถ้วยที่สองอ่ะเด้อพี่น้อง ถ้วยที่สองแล้ว ป้าขนมเส้นแซ่บดีเลยพี่น้องแซ่บแซ่บ
ว่าไงคะน้ำปัดเชียมห้วย
มาพี่น้อง
ที่สตางค์สิบจ้า ตรงไหนคะ
แซ่บ
โอเคค่ะ จ้า
มาพี่น้อง
อย่าพูด อย่าพูดล่ะ ขนมจีนสองชุด วันไหนไปส่ง นี่ไม่โดน
มาพี่น้อง
ฮัลโหลจ้า ผักเยอะๆ ผักเยอะๆ ผักเยอะๆค่อยบอก นี่ไม่โดนแม้ น้ำปั่นเชียมห้วย
มาพี่น้องแซ่บ แซ่บแห้ง จะว่าโทรศัพท์หงายต่ำเด้อ บ้านพี่น้อง อากาศดีดีพี่น้อง <coughs> แลนลงทง
ไม่โดน
หมดพอดีนะ
มันเอาไป
แลนลงทงแลนลงทง เบิ่งนั่งกำลังตำอันนั้นอยู่พี่น้องนั่งกำลังตำอัน ตำบักหุ่งให้ลูกค้าอยู่
ง่ายมุ่งมาเกิด
แมน
ตัวนี้จะได้ว่าตรงนี้ ได้ปะ
ป้าก็ปวดหลังค่ะพี่น้อง พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจังใดก็ฝากช่องพรพระคือชาแนลน้ำแนนด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเด้อกด Subscribe กดคอมเมนต์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สิได้อำลาพาจากกันเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกัน อี พี ต่อไป จังใดก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้นำช่องน้องใหม่แหน่เด้อพี่น้องเด้อช่องพรพระคือชาแนลโอเคบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ